บทที่ 1 ลูกเป็ดขี้เหร่
นี่คือเรื่องราวของอิมจูกยอง หญิงสาวหน้าจืดชีวิตห่วย แต่ในวันนี้ทุกคนกลับเรียกเธอว่านางฟ้า ฉันมีพี่สาวกับน้องชาย ซึ่งทั้งสองหน้าเหมือนพ่อ ยกเว้นฉันที่หน้าเหมือนแม่ ฉันรู้ตัวตั้งแต่เด็กแล้วว่าฉันไม่ได้น่ารัก แม้แต่ญาติผู้ใหญ่เองก็ยังล้อหน้าตาฉัน แม่ฉันพยายามบอกให้เรียนให้เก่งไม่ต้องไปสนใจ ในการ์ตูนที่เคยดู หญิงสาวธรรมดาก็สวยได้ถ้าเชื่อมั่น แต่มันไม่ใช่แบบนั้น แถมฉันยังโดนแกล้งไปอีก ในวันนั้น จากเด็กที่ชอบการ์ตูนหวานแหวว ฉันก็เปลี่ยนไปเป็นด้านมืด เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ ตอนนี้ฉันอยู่ชั้นม.ปลายแล้ว ผู้หญิงทุกคนก็ต่างแข่งกันสวย ยกเว้นตัวฉัน ฉันมีเพื่อนสนิทอยู่หนึ่งคน แต่เธอก็ค่อนข้างเย็นชาไปหน่อย และสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ ฉันมักจะโดนแกล้งเป็นประจำ ฉันมักจะโดนใช้ไปซื้อของ จนป้าขายของจำฉันได้แม่น และโชคชะตาก็นำเธอไปเจอคนคนหนึ่ง รุ่นพี่ฮยอนบิน รุ่นพี่สุดเท่ที่เธอแอบชอบ นี่อาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้ แต่มันก็ดีได้แป๊บเดียว ฉันตัดสินใจนัดเจอรุ่นพี่ แต่ถึงฉันจะไม่สวยแบบคนอื่น แต่ฝีมือทำอาหารของฉันก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ และเมื่อคนในห้องรู้เรื่องนี้ ฉันก็ถูกแกล้ง นี่คือขนมที่ฉันตั้งใจทำให้กับรุ่นพี่ ของขวัญทุกอย่างถูกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้จะต้องเป็นวันที่ดี มีคนเคยบอกไว้ เราจะได้รับความรักก็ต่อเมื่อเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว มันน่าเศร้า แต่ก็อาจจะจริง ความสวยทำให้คนถูกแบ่งชนชั้น สาวสวยที่สุดของฉันมีแต่คนหลีกทางให้นั่ง ส่วนฉันก็อยู่สภาพนี้ และความตั้งใจของฉันก็ถูกทำลายลง รุ่นพี่ฮยอนบินแอบชอบเธอคนนั้น และเธอก็ใช้มันแกล้งฉัน แม่ของฉันเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยชื่อดัง ถ้าถามว่าทำไมไม่ให้แม่ช่วย ก็คงไม่ต้องพูดนะ ฉันถูกถ่ายคลิปเอาไว้ และคนที่ถ่ายมันก็คือเพื่อนสนิทของฉัน ทำไมกันนะ ทำไมทุกคนต้องเกลียดฉันด้วย และคำตอบที่ฉันได้รับก็คือ ก็เพราะฉันน่าเกลียดไงล่ะ ทุกคนต่างหัวเราะเยาะฉัน ฉันไม่อยากไปโรงเรียนนี้อีกแล้ว ไม่สิ ไม่อยากมีชีวิตต่อไปแล้ว แล้วก็มีชายคนหนึ่งช่วยฉันไว้
บ้าไปแล้วหรือไง ทำไมถึงอยากตายขนาดนั้น ถ้าเจออุปสรรคก็ต้องต่อสู้กับมันสิ
เขาบอกให้ฉันมีชีวิตต่อไป ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างในตัวเขา สิ่งที่เขาเก็บงำเอาไว้ ในน้ำเสียงที่เย็นชานั้น และแล้วฉันก็ต้องพึ่งเขาอีก แว่นหายฉันก็เหมือนคนตาบอด แต่โชคดีที่เขาช่วยพาฉันลงมาจากตึก เขาคงเป็นภารโรงละมั้ง ก่อนจากกันฉันบอกให้เขาเองก็ต้องสู้ต่อไป แม้ฉันจะจำหน้าเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ และพอเรื่องจบลงฉันก็นึกขึ้นได้ ฉันโทรไปบอกแม่ว่าฉันจะฆ่าตัวตาย ฉันกลัวว่าพ่อกับแม่จะช็อกเอา ทั้งๆที่มันมีเรื่องใหญ่กว่านั้น พ่อฉันติดหนี้จำนวนมหาศาล แต่ฉันก็ไม่รู้เรื่องสักนิดเลย
ถ้าในวันนั้น สู้ต่อไปงั้นเหรอ เยบ้านั่น
ในไลน์ของฉันก็มีแค่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนคนเดียวคนนั้น แต่เธอก็อาจจะไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับฉันก็ได้ คืนนั้นแม่ตัดสินใจขายอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ และย้ายกลับไปอยู่บ้านหลังเก่า โลกออนไลน์เป็นที่เดียวที่มีคนคุยกับฉัน และก็มีคนแนะนำฉันเรื่องการแต่งหน้า แต่การแต่งหน้าก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ฉันโดนล้อหนักกว่าเดิม แม่กับน้องก็นึกว่าเป็นผี แต่แล้วเพื่อนๆในโลกออนไลน์ก็แนะนำฉันว่าค่อยๆเรียนรู้ ฉันใช้เงินเก็บของฉันที่มีทั้งหมดไปซื้อเครื่องสำอาง แต่การแต่งหน้าตามคลิปนี่มันยากซะจริง การคิ้วพาดก็ทำมาแล้ว ชายคนนั้นที่มีชื่อว่าซูโฮ เขาเป็นคนที่ชอบการ์ตูนแนวเดียวกับฉัน และฉันไม่รู้เลยว่านั่นจะทำให้เกิดเรื่องขึ้น ตอนย้ายบ้านฉันก็ทำที่มาร์กหน้าปลิวใส่เขา ตอนนั้นฉันจำเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ และในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันแห่งการเริ่มต้นใหม่ แม้แต่ครอบครัวเองก็ยังตกใจ ฉันแต่งหน้าตลกหรือเปล่านะ ที่โรงเรียนใหม่ มีแต่คนชมว่าฉันสวย บางก็เรียกฉันว่านางฟ้า นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย รองครูใหญ่คิดว่าฉันเป็นนักเรียนดีเด่น แต่เขาคิดผิด เกรดฉันต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ซูโฮต่างหากที่เป็นนักเรียนดีเด่น แล้วฉันก็เผลอทำรองพื้นเลอะเสื้อเขา เขาเป็นคนที่เย็นชามาก และพอเขารู้เรื่องรองพื้น เขาก็เอาเสื้อมาโยนใส่ฉัน และในวันนั้นฉันก็ได้เพื่อนใหม่2คน คนหนึ่งได้ชื่อว่าเป็นราชินีของโรงเรียนนี้ด้วยซ้ำ เธอชื่อว่าซูอา อีกคนชื่อว่าซูจิน ฉันพยายามซักเสื้อให้ซูโฮ แต่มันก็ไม่ออก และพอสะบัดน้ำก็ดันไปโดนเขา ซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆ และสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ฉันได้ไปเที่ยวกับเพื่อนใหม่ทั้งสองคน ฉันที่ไม่เคยมีเพื่อนแถมโดนแกล้งเป็นประจำ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีวันนี้ และฉันก็โดนน้องชายตัวแสบแกล้ง
อยู่ที่โรงเรียนสวยซะขนาดนั้น พี่คงไม่อยากให้ใครเห็นหน้าสดใช่ไหมล่ะ
จนฉันต้องออกไปซื้อหนังสือการ์ตูนให้ไอ้น้องตัวแสบนั่น และไม่รู้ว่าเป็นที่โชคชะตาหรือความซวย ที่ทำให้ฉันได้เจอกับหมอนั่นอีก
และตอนที่ 1 ก็จบลงแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่รับชมจนมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับ